สวัสดีค่ะ มากินมะม่วงกันค่ะ ตำน้ำพริกเรียบร้อยแล้วค่ะ มะม่วง มะม่วงอหย่างเนาะ มะม่วงสามฤดูจ้ะ นะคะ อันนี้เป็นน้ำพริก น้ำพริก อ่า ยังก่อน น้ำปลาหวานของเฮาค่ะ ตำเอง พริกกระเทียมกะปิ น้ำตาลน้ำปลานะคะ กุ้งแห้งค่ะ ตำกุ้งแห้งก่อน ค่อยเอาน้ำปลาน้ำตาลลงไป อืม น้ำลายออก อืม ไปค่ะ ได้แล้ว ชิง มาค่ะ กินมะม่วงกันค่ะ นี่ ยังคิดบ่ออกเลยค่ะว่าซื้อมะม่วงอหย่าง คิดไม่ออกมะม่วงอะไร นั่นก็จะเป็นแบบ มะม่วงอ่อนเนาะ บ่แม่นบักม่วงแก่นะคะ มะม่วงอ่อนๆ อากาศหนาวนะคะ พอฝานฝานแล้วก็ ก็จะเป็นสีแบบนี้ ซีดๆ อากาศเย็นๆ ข้างนอกก็หนาวค่ะ เพิ่งซื้อครั้งแรกค่ะ ตั้งแต่มาอยู่เยอรมันนะคะ กล้าซื้อ <laughs> กล้าซื้อครั้งแรก อร่อยค่ะ แปลกนะ เวลาอยู่เมืองไทยแท้ๆ เวลากลับเมืองไทยแท้ๆก็บ่อยากกิน ไม่อยากกินตอน มาอยู่นี่ แปลกอีก <laughs> ฮัลโหลมาชัด มาค่ะ แซ่บ น้ำพริก ตำเอง The sauce อะ ซูดซอส Knoblauch มี กระเทียม กระเทียมสองกีบหน่อยๆนะคะกระเทียมไทย กับพริกแห้งค่ะตำตำตำ จากนั้นก็เอากุ้งแห้งลงไปค่ะกุ้งแห้ง ตำตำตำพอแหลกแล้วก็น้ำปลาน้ำตาลลงไปเลยค่ะน้ำปลาน้ำตาล น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็อ่า กะปิหน่อยนึงค่ะ น้ำอุ่น น้ำอุ่นสักช้อนหนึ่ง มา มาค่ะคุณแม่ <laughs> คุณแม่เบิ่งทุกตอนเลย แค่เห็นน้ำลายแตก มากินด้วยกันค่ะ <laughs> อืม เหมือนไม่ค่อยเปรี้ยวเลยนะ ก็ เปรี้ยวๆหอมๆ คิดว่ามะม่วง มะม่วงอ่า อะไรนะ ลูกใหญ่กว่าเนี่ยเปรี้ยวกว่าค่ะ น้ำจิ้มหวานๆ กุ้งแห้ง ถ้าเก็บไว้กิน ถ้าเก็บน้ำพริกไว้กินนานๆต้องเอาไปไปผัดอีกทีนึงนะคะ ของเรา ตำสดๆกินเลยค่ะ The sauce is garlic garlic, dry chili, mix dry shrimp, dry shrimp แล้วก็ Brown sugar, fish sauce, shrimp paste.
แค่นี้เนาะ อืม อย่า ชาลอต ไม่ลืมหอมแดงค่ะตอนจบ หอมแดงลงไป อืม น้ำพริกน้ำปลาหวาน อยู่เมืองไทยหันบ่อยาก อืม กินให้สมอยากจ้ะสักมือหนึ่ง ไม่ได้กินบ่อยอะค่ะ อืม กินกับเนื้อกุ้งอะ อร่อยมาก กินบะนี่แล้ว มันจะจุดๆ <laughs> เก็บไว้ให้สามี น้ำชา ไปค่ะ พบกันใหม่ค่ะ <laughs> น้ำจิ้มเบิดไปเครื่องถ้วย ไปค่ะ สวัสดีค่ะ มีความสุขทุกท่านค่ะ